สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับลุงผอหยิบโทรศัพท์นะครับมาทำคลิปสั้นนะครับต้องการจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าการปลูกนะครับ ไม้เศรษฐกิจพืชอาหารนะครับของลุงผอบนแนวคันล้อมแปลงสวนป่านั่นก็คือต้นขี้เหล็กครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ในฤดูนะครับ ฝนแบบนี้นะครับวันนี้วันที่สองกันยายนลุงผอก็เลยทำคลิปนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งขี้เหล็กนะครับแล้วก็ได้ฝนมาบ้างเล็กน้อยนะครับก็แตกยอดประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นพืชอาหารนะครับและลุงผอก็ปลูกเอาไว้นะครับให้เป็นแหล่งอาหารของชุมชนนะครับนี่ต้นที่หนึ่งครับขี้เหล็ก นะครับต้นที่สองนะครับเดี๋ยวเรามานับกันนะครับว่าบนแนวคันล้อมนี้นะครับมีต้นขี้เหล็กกี่ต้นนะครับมีต้นที่สามครับ ต้นที่สี่ครับ ต้นที่ห้านะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าขี้เหล็กชุดนี้นะครับก็มีอายุไม้ประมาณสองปีครับต้นที่หกครับ ต้นที่เจ็ดครับ แปด ต้นที่เก้า ต้นที่สิบครับนี่ครับ ต้นที่สิบเอ็ดนะครับก็มีต้นหมากประกบไว้ด้วยนะครับสิบเอ็ด สิบสองครับ สิบสามนะครับเป็นต้นที่สิบสามแล้วนะครับมาต้นที่สิบสี่เห็นไหมครับว่าขนาดของลำต้นนะครับก็อ้วนใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่าลุงผอตัดให้มันต่ำลงมานะครับเพื่อ ตัดแต่งตัดกินยอดได้ง่ายนะครับเอาดูนะครับว่านี่ครับ ต้นขี้เหล็กบนแนว คันล้อมของเรานะครับก็เป็นแบบนี้ครับก็เป็นคลิปสั้นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ นำเสนอนะครับการปลูกไม้เศรษฐกิจ พืชอาหารนะครับนั่นก็คือต้นขี้เหล็กนะครับปลูกไว้บนแนวคันล้อมนะครับ นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับการปลูกพืชนะครับอาหารพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่จริงแล้วนะครับเราสามารถตัดยอดนะครับเอาไปขายนะครับ หรือว่าตัดยอดต้มแล้วก็เอาไปขายเอาไปทำเป็นแกงเป็นอาหารได้นะครับแต่ว่านี่แหละครับก็เป็นตัวอย่างของพืชเศรษฐกิจพืชอาหารอีกตัวหนึ่งนะครับที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอนะครับแปลงที่สองนะครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ ทางเพจสวนป่าลุงป้าผอหรือว่าช่อง YouTube สวนป่าลุงป้าผอก็เป็นคลิปสั้นนะครับตัวอย่างการปลูกไม้เศรษฐกิจพืชอาหารนะครับต้นขี้เหล็กบนแนวคันล้อมครับสวัสดีครับ